อันนี้นะครับ อายุมากที่สุดเท่าที่เคยเปิดร้านมานะครับ
อย่าครับ
18เอง
ส่วนใหญ่จะ9 ขวบ10 ขวบน้ำมันกี่ขวบ
10 ขวบ
ข้าวหอมกี่ขวบ10 ขวบ อันนี้18 ขวบ
พี่เขาแก่ไง
พี่เขาไม่ได้แก่พี่เขาแค่อายุเยอะๆเฉยๆ
อายุเยอะไม่ใช่ปัญหา
อะไรเบน
เหมือนลุงไง
อายุ
เหมือนลุงไง
ไม่ใช่ปัญหาหรอก ปัญหาไม่มีคราวนี้
พ่อค้าคนนี้หน้าตาคุ้นๆนะคะ
ก็งัดนมขึ้นมาทับเลยนะครับ
ทำไงครับ
ท่านงัดนมขึ้นมาทับ งัดนมงัดนม
งัดนม
อ๋อ
นม
เอามาทับ
เออนั่นแหละ
เขามี
เอาให้
ตอน
แรงเขามีแรง
กินได้นะ
นั้นมีเด็กเข้ามาทำบอกให้งัดนมหนูยังไม่มีนม
ใครอ่ะ
อ่ะ ชื่ออะไรวะชื่อ
อันนี้นี่ใช้ด้วยได้ไหมหรือว่า
ต้องใช้สองอัน
เอาไม่ใช่อันเดียว
พี่ก็ทำเก่งไหม เก่งกว่าแกอีก เขาทำแป๊บเดียวเองเหรอล่ะ อร่อยไหม
ไม่พี่เขามีแรง
เบนแกขี้มือมาอีกแล้ว
อาจจะเค็ม
อย่าทำแบบนี้
อาจจะชิมชิมชิมให้ข้าวหอมชิม
แต่ไม่ชอบช็อกโกแลตชอบแต่ว่า
เพราะว่าร้านเขาจะพังแล้วแหละ
มันไม่ใช่ช็อกโกแลต
อย่าทำเตาทะลุนะ
โอริโอ
มันเป็นโอรีโอ
มันก็ช็อกโกแลตแหละ
ฮะ
มันก็ช็อกโกแลตแหละ
ลมตรงนี้ล่ะ
ไม่ใช่ช็อกโกแลตมันเป็นโอรีโอมันเป็นโกโก้
เออเออเออ
เคยกินกาแฟไหม
เฮ้ย
เคยกินมาม่าไหม เออนั่นแหละเหมือนกัน
มาม่าเหมือนกัน
ก็มันทำมาจากช็อกโกแลต ไม่รู้เหรอ โอ้ ไปถามคุณครู
พ่อค้าส่วนตัวแหละ สร้างคอนเทนต์ พ่อค้าส่วนตัวแหละ
อันนี้เป็นพ่อค้าที่แก่ที่สุด
ปกติมันเสียงดังแบบนี้ไหมครับ
อ่ะดังดังดัง เวลาเราสับแรงๆแล้วก็พอเกียงมันกำลังจะถึงพื้นให้เราหยุด มันจะไม่ดัง เออ สั่งได้ดังใจนึกเก่งมาก
เอาตรงนี้ด้วย อุ้ยเอาให้มันอยู่ในเตาสิ
อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อมาวินครับ
มาวิน
เดี๋ยว
ตรงกับชื่อใคร
ชื่อเหมือนเพื่อนน้องเหรอครับ
ไม่ชื่อรุ่นพี่ที่หนูแอบชอบ
ไม่ใช่เพื่อน
อ้าว
โอ้
ใครอะใครอะ
คนชื่อมาวินขี้เหร่อย่างนี้ทุกคนไหมเนี่ย
ไม่คือเหล็กเขาหล่อเขาหล่อ
ฮะ อ๋อเขาหล่อใช่ไหมอันนี้คนเดียวใช่ไหมที่ขี้เหร่
รุ่นพี่ที่โรงเรียนหนูอ่ะอุ้ยโคตรหล่อเลย
อ๋อเหรอ มาวินมันชื่อเหมือนอะไรวะบริษัทอะไรสักอย่างนี่แหละ
ทำไมกล้องเป็นอย่างไบวินเฉย
บริษัททำเกี่ยวกับรถยนต์ คราวนี้ก็เกลี่ยได้ครับเกลี่ยแบะ พอแล้ว